บุกเลยบุกเลย ตัดตัว ไปหนึ่ง โอเคบุกเลยบุกเลยบุกเลย ไหนวะไหนไหนวะ อีกสองตัวนะฮะ โอเคสวย ไหนวะ ก็บุกเลย อู้ โอ้หลอนหลอนหลอน อม โอเคมาละ ฮู้ ไปแล้วจ้า มาดิ พันยา ไหนอะ โอเคสวยโห รัวๆเลยแม่ โอเคครับปะ คือในตำนาน นี่แหละ ชิวๆครับชิวๆขอหัวซัก โอ้โหเกิน โอ้เจ็บว่ะเจ็บเจ็บ หัวแตก หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง สวย สวย หัวแตกสองเลย หัวแตกสองเลย สวย โอ้โห หมดตี้ว่ะ หมดตี้ ชิวๆ เก็บหมดตี้ว่ะ เก็บหมดตี้ อืม เอาไปนี่เลย ทอม ทอมสันนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไปนะครับ ข้าง ข้างล่าง ข้างล่างเลย โอเค สวย โอ้โห โอเคเพื่อน ให้เพื่อน ให้เพื่อนเอา เอาเลย เออ โอเค อีกหนึ่ง มัน มันอยู่ไหนวะ โห โคตรยิงเลยแม่ง เพื่อนกู โอเค สวย เอ้า อ๋อ มัน มัน เอ เอฟ เอฟ เค นะฮะ ตาไฮวง ตายวงเสย เอากอมาเลย โอเคนี้แหละ โอเค โอ้โห เพื่อนกูตาย ไม่ต้องเข้า มันจะอ้อมมาแน่ มัน มันเจาะไอไอวอลนะครับ ผมรู้เลย โอเค เฮ้ย มึง มึงบุกเลย มึงบุกเลย เพื่อนบุกเลย เอาบุกเลยนะ โอ้ ออกมาฝั่ง ฝั่งนี้เนี่ย อุ้ย โอ้ จะตาย จะตาย อีกหนึ่ง เออ โอ้โห ลืมดู โอเค สวย แมตช์ แมตช์แรกก็ ชิล ชิลชิลนะครับ โอเคไหมครับ แมตช์ แมตช์ที่สองนะฮะ อืม ดู ดูนายแมปดี โอ้โห เฮ้ย โอ้ ตาย โอ้โห ปืนก๊อกนะฮะ เฮ้ย เพื่อน มาชุบ โอเค ก็เปิดมาตายเลย มันในบ้านหนึ่งนะครับ ใน ในบ้านหนึ่ง ในบ้านเลย มันในบ้านเลย โอเค โอ้โห ชิวจัด เดี๋ยวผมอ้อมเลยเดี๋ยวผมอ้อมเลย เอาเว้ยเพื่อนแม่งกวนตีนว่ะ มันบนบ้านหมดแหละ มีไหม A F F F K อ่ะ โอ้โห ตึงว่ะตึง โอ้โอเคมันก็ชาชนะไปนะ อู้หลบก่อนเลย มีคนนะครับ มันอ้อมแน่ โอเค โอเค บวกเลย บวกเลย ตายหมดแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งข้างบน โอเค เจอแล้วฝั่งไหน โอเคโห เพื่อนเพื่อนแบบมันเก็บเก็บหมดเลย ตึงว่ะตึง อู้ เอา เอาชนะแหละ ชิวๆครับชิวๆ